ดูหิมะค่ะ หิมะตกเมื่อคืนหนักมากเลย จากที่ไม่มีหิมะค่ะ ต้นไม้นะคะ อันนี้สวนเรานะคะ ดู ต้นสนค่ะ ขาวๆเนี่ยหิมะหมดเลยนะคะ ตอนนี้ยังตกอยู่ค่ะ เป็นละอองขาวๆอยู่ อันนี้ถ่ายมาให้ดูนะคะ บรรยากาศของที่นี่เวลา หน้าหิมะตก น่าจะสูงกว่า10 เซนอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ หน้านี้จะไม่มี ใบไม้นะคะ ใบไม้จะร่วง รอช่วงหน้าใบไม้ผลิมันก็จะ เริ่มงามเริ่มเขียวนะคะ ดูบรรยากาศเมืองนอกค่ะ <laughs> เวลาหิมะตก บางคนที่แบบไม่ค่อยได้เห็นเนาะ จะชอบมากเลยเด็กอะค่ะ เด็กเขาจะใส่เสื้อผ้าหนาวๆใส่บูทใหญ่ๆ แล้วก็ลงไปนอนในหิมะ แล้วก็เล่น เล่นหิมะ ปั้นเป็น ตุ๊กตาหิมะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูค่ะ น่า จะแบบ สูงกว่า10 เซนค่ะ อันเนี้ย มาปีแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เรามาสวนนะคะวันนี้ เห็นบางคนบอกว่าอยากเห็นหิมะ ถ่ายมาให้ดู บ่อปลาเรายังดีอยู่ยังไม่แข็งนะคะยังไม่เป็นน้ำแผ่นน้ำแข็ง นี่ค่ะเราเปิดน้ำมันก็เลยไม่สามารถ นั่นได้เป็นก้อนน้ำแข็งได้ ดูค่ะ ไม่ได้ตายนะคะ
Give them the cat food.
ไม่ได้ตายรอช่วงฤดูใบไม้ผลิมันก็จะเริ่มมีใบมีอะไรปกติ เริ่มมีใบใหม่ นะคะ นะคะ สวยงามเลยนะคะ แต่ไม่ค่อยเย็นนะคะถ้าหิมะตกหนักๆจะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่จะไม่ค่อยหนาวแบบ เหมือน ช่วงบางช่วงแบบไม่มีหิมะจริงก็แต่ว่าแบบหนาวเข้ากระดูกเลย <laughs> พวก สิ่งต่างๆดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โอเคไปแล้วนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ หนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้มีหิมะตกนิดหน่อยค่ะ